เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะที่รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันพุธที่ห้ามีนาที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นประจำวันหนึ่งหกศูนย์นะคะได้รับโชคกันไป และขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ พุธกลางวัน พุธกลางคืน วันพฤหัส และวันศุกร์ เลขเด่นประจำวันเกิดก็ได้รับโชคกันนะคะ ขอแสดงความยินดีค่ะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้า สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้รับมอบหมายทำงานชิ้นใหม่ งานชิ้นใหญ่ งานโปรเจกต์ใหม่ งานที่สร้างชื่อเสียง หรือเป็นงานที่คุณไม่เคยทำแต่คุณกลับทำได้ดี ส่วนในเรื่องของการเงินยังคล่องมือดี มีเงินเข้ามาหลายๆทาง ยังหมุนไปได้ในเรื่องของการเงิน สำหรับในด้านของการเสริมดวงให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้อุปกรณ์การเรียนทุนการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆ สื่อก็จะมาจากเลขสลิปเงินโอนทำบุญ สองตัวท้าย สามตัวท้ายที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ ส่วนเลขมงคลของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สองหนึ่งสี่เจ็ดห้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ในด้านของการงานช่วงนี้เจริญก้าวหน้าดี มีโอกาสได้รับตำแหน่งปรับตำแหน่งสูงขึ้น มีการปรับเงินเดือน หรือในการทำงานมีผู้มีอำนาจให้การหนุนหลังให้การสนับสนุน ส่วนในด้านของการเงินมีรายได้เพิ่มยังหมุนเงินไปได้ หากมีปัญหาเรื่องการเงินมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวง ให้ทำบุญเกี่ยวกับซื้อที่ดินถวายวัด ร่วมสร้างถนนหนทางหรือสร้างสะพาน เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ สี่เจ็ดสองหนึ่งห้า สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ในด้านของการงานหากด้านใดนะทำงานเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติ ซื้อมาขายไปตลาดหุ้นนะช่วงนี้โดดเด่นดี การงานเจริญก้าวหน้า ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมีเงินก้อนใหม่ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา การเงินสะพัดดี ค้าขายดี มีกำไรนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนวันอังคาร ในด้านของการเสริมดวงให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กหรือทำดีกับคนใกล้ตัวหรือคนรัก เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุคนรักเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร สองหนึ่งหกศูนย์เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงาน ย้ายงาน ย้ายที่ทำงาน ย้ายบ้านนะคะ หรือมีการแก้ไขปัญหางานที่สะสมมานาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้เงินเก่า เงินเก็บ การแบ่งมรดก แบ่งเงินปันหุ้นนะคะ ช่วงนี้การเงินดี ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันพุธกลางวันนะคะ ให้ทำบุญกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลสงฆ์ หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน สองศูนย์หนึ่งเก้า สี่ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ในด้านของการงานมีความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าดีในช่วงนี้ มีโอกาสได้รับมอบหมายหรือทำงานชิ้นใหญ่ๆ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีโชคนะคะ ในเรื่องของการเงินได้เงินมรดกหรือได้ส่วนแบ่งนะ ถ้าคุณเป็นนายหน้าขายที่ดิน ขายบ้านขายคอนโดนะคะ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินก็สามารถจัดการหรือแก้ไขได้ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับที่ดินนะคะ ร่วมซื้อที่ดินถวายวัด ร่วมสร้างถนนหนทาง หรือทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชรา เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ หรือคุณจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai นะคะ สถิติหวยลาวที่ออกบ่อยนะคะ ก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในช่วงนี้ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน หนึ่งศูนย์เก้าสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ในด้านของการงานยังคงไปได้เรื่อยๆ หลายๆท่านนะคะ อาจจะมองหาอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินยังมีหมุนเข้ามา ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินยังจัดการยังแก้ไขได้ มีคนช่วยเหลือสำหรับในด้านของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะ ให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กหรือมูลนิธิเด็กต่างๆ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ เลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่แปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้หากคุณต้องทำงานร่วมกับคนอื่น หรือทำงานเป็นทีม ให้ระวังในเรื่องของความคิดเห็นนะ ข้อคิดเห็นที่อาจจะขัดแย้งกันนะคะ หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะ มีเรื่องของทะเลาะเบาะแว้ง มีอุปสรรคในการทำงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้รายได้ตก แต่ค่าใช้จ่ายเยอะ หรืออาจจะมีการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีนะคะส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันศุกร์ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ หรือถ้าช่วงนี้มีใครเจ็บป่วยเสียชีวิต อายุของเขาก็เป็นสื่อ ทะเบียนรถที่เขาซ่อมก็เป็นสื่อให้กับคนวันศุกร์นะคะ สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ หนึ่งสามหกแปดศูนย์ ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้การงานถ้ามีอุปสรรคหรือปัญหาคุณจะผ่านมันไปได้ ขอให้คุณอดทนและมีความมานะพยายามนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายจ่ายเยอะแต่ยังหามาจ่ายได้ ให้ระวังต้องจ่ายเงินแทนคนอื่น หรือใช้หนี้แทนคนอื่นนะคะ ในช่วงนี้งดให้ใครยืมเงินหรืองดลงทุนเพิ่มในช่วงนี้สำหรับคนวันเสาร์ในด้านของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมว ปล่อยปลาหน้าเขียง หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานเป็นสื่อให้กับคุณ สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ แปดหนึ่งหกสองเก้า สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคนะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด เลขเด่นประจำวัน หรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในนี้มีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย คุณสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด็ดลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจ และขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ปังๆ เฮงๆ รวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ